ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha NMAX 155cc ครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า NMAX นั้นจะวางจำหน่ายและจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร ขอคำตอบที่แน่นอนด้วยนะครับ ซึ่งคำถามนี้เกิดขึ้นมากมายหลังจากที่รายการของเราได้มีการนำเสนอภาพข่าวของ NMAX ซึ่งได้มีการเปิดตัวไปในต่างประเทศก็คือที่อินโดนีเซียนั่นเองครับ NMAX 155cc คันนี้เป็นพรีเมียม automatic ของ Yamaha ซึ่งคาดว่านะครับจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปลุ้นกันที่งานมอเตอร์โชว์ครับ ซึ่งผมคาดว่านะครับ Yamaha นั้นจะมีการนำรุ่น NMAX 155cc คันนี้มาตั้งโชว์อย่างโดดเด่นอย่างแน่นอน เนื่องจากว่า Yamaha ในปีนี้ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะมีรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทยกว่า 9 รุ่นนะครับ ดังนั้น NMAX 155cc คันนี้น่าจะเป็นพระเอกของ Yamaha ในบูธมอเตอร์โชว์อย่างแน่นอน เพราะว่าการเปิดตัวที่อินโดนีเซียนั้นได้มีการประกาศชัดเจนว่ารุ่นนี้จะมีจำหน่ายนะครับในอาเซียนรวมถึงเมืองไทยของเราด้วย จุดเด่นต่างๆของตัวรถได้มีการบอกให้ทราบไปแล้วนะครับว่ารุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 155cc Single Overhead Camshaft 4 วาล์วมีระบบวาล์วแปรผัน หรือมีการปรับองศาวาล์วได้นะครับในช่วงของรอบกลางถึงรอบสูง รวมถึงระบบเบรก ABS นะครับที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ หลายคนที่สอบถามเข้ามาว่า NMAX นั้นมีราคาเท่าไหร่นะครับยืนยันว่านะครับราคาไม่น่าจะเกินไปกว่า 80,000 บาทอย่างแน่นอน ถ้าโชคดีนะครับ 78,000 บาท หรือ 79,000 บาท หรืออย่างแพงสุดนะครับไม่น่าเกินไปกว่า 79,900 บาทนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะมีการเปิดตัว NMAX หรือไม่อย่างไรนั้น อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปลุ้นด้วยตัวเองครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสสูงมากที่ยามาฮ่าจะมีการเปิดรุ่นนี้ในมอเตอร์โชว์อย่างแน่นอน